ไปเรื่องต่อไปค่ะ เรื่องของการค้าการลงทุนไทยจีนกันบ้างนะคะ ที่ตอนนี้ก็มีการเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลย มีการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างพื้นที่ eec กันด้วยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีกับผลสำเร็จของการประชุมสัมมนาความร่วมมือเศรษฐกิจการค้าจีน มณฑลกวางตุ้งและไทย สามารถสร้างความร่วมมือระหว่างพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า eec และโครงการอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกง มาเก๊า ซึ่งได้สร้างโอกาสความร่วมมือระหว่างพื้นที่ eec และ จี บี เอ โดยพื้นที่ จี บี เอ นะคะก็เป็นพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของจีนตอนใต้ สอดคล้องกับยุทธศาสตร์พื้นที่ eec ของไทยค่ะ ผ่านการเชื่อมโยงการเส้นทางสายไหมใหม่ของจีน หรือว่า One Belt One Road นั่นเอง ที่เคลื่อนผ่านมายังภูมิภาคอาเซียนนะคะ ซึ่งผลจากการประชุมสัมมนาก็ได้มีการสร้างการจับคู่ธุรกิจ ระหว่างภาคเอกชนของทั้งสองประเทศ ผ่านผ่านการลงนามบันทึกความร่วมมือนะคะ หรือว่า signing ceremony จำนวน สิบ โครงการด้วยกันค่ะ ได้แก่โครงการนิคมอุตสาหกรรมไทยกวางตุ้ง โครงการความร่วมมือการค้าอลูมิเนียม โครงการอาหารเสริมและผลิตภัณฑ์อะมิโน การส่งเสริมการลงทุนของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี โครงการความร่วมมือเพื่อนำเข้าส่งออกสมุนไพร โครงการศูนย์โลจิสติกส์ไฮเทค การส่งเสริมการใช้ประโยชน์ไม้หอมกฤษณา การส่งออกรังนกไปยังประเทศจีน โครงการศูนย์แสดงสินค้าและโครงการก่อสร้างศูนย์อีคอมเมิร์ซ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะทั้งสองฝ่ายก็ยังมีแนวทางที่จะขยายความร่วมมือในด้านนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม การส่งเสริมความร่วมมือด้านการแพทย์แผนจีน และการศึกษาระดับอาชีวศึกษาอีกด้วยค่ะโดยทางคณะ eec ก็จะมีแผนที่จะเดินทางไปรถโชว์ณมณฑลกวางตุ้งและนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อดึงดูดให้นักลงทุนจีนในอุตสาหกรรมเป้าหมายต่างๆ เข้ามาลงทุนในพื้นที่ eec ค่ะ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี พลังงานสะอาด แบตเตอรี่ไฟฟ้า และการแพทย์นะคะนายกรัฐมนตรียังได้เชื่อมั่นนะคะว่าการวางโครงสร้างความพร้อมใน eec ที่ดำเนินการมาตลอดอย่างต่อเนื่อง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรม รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรกันด้วยนั้นพร้อมที่จะรองรับกับอุตสาหกรรมการลงทุนทุกประเภท โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเป้าหมายขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตนั่นเองค่ะ